คนมาเรามากินก๋วยเตี๋ยวข้างกำแพง เป็นก๋วยเตี๋ยวพบค่ำอีกแล้วนะครับ ทุกคนเหมือนเดิมครับ พบกับแม่ค้าคนสวยสวยนะทุกคนนี่ฮะ ปากแดงเลยเห็นไหมวันนี้ นี่ ชอบใจ ยิ้มหวานก๋วยเตี๋ยวอร่อยแน่
เอาได้ไหม
นี่กระเทียมเจียว นี่
อ่าใส่ถุง
อ่าผมไม่กินนี่กินนี่ตะลูก
อ่ากินนี่ ผมกินนี่ นี่
อืมติดดูกไหม
ไก่ จัดไป
อืม
ปึ๊บปึ๊บ
ร้อยเฉลี่ยก็
อ่ามีดไม่ค่อยร้อยก็เอาควานนั่นมาเชียง
ก้องลืมมีดไว้บ้านซึ่งนี่มายืมมีดบ้านตานู่เดียว
ยังไม่ <laughs> แม่ค้าบ้านเราครับ ไม่พกมีดก็ยืมได้ครับ ไม่เป็นไรฮะ นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่ฮะ
เอา เอานำก้อนนะนำใจ ใจนะ
น้ำใส่ถ้วยน้ำใส่ถ้วย
อ่ะ
น้ำใส่ถ้วย
อ๋อเองเหรอ
ว่าน้ำใส่ถ้วย อันนั้นก้องไก่
มันก้อยหนองเท้า
อืมไม่ใช่ผมเอาตาท่าน
เอาหนองเท้าเหรอ
โอ้ นี่ผมกินแห้งฮะ วันนี้นี่สูตรเดิม
ลุงก้อยอันนี้
มีขาวแล้วก็แห้งครับผม
ก้อย
อืม น้องๆเอ่อผมเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวน้องๆเขาสองคนด้วยนะครับเพราะเขามากันสามคนแล้วมากินคนเดียว อีกสองคนยังไม่ได้กิน ผมถามเขาบอกยังไม่ได้กินก็เลยเลี้ยงน้องเขาสองคนนะครับ
จ้านาคอนตา
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตาเลยเลยจ้ะ
ขอบคุณค่ะเร็ว
ขอบคุณค่ะอืม น้องๆเขาน่ารักครับแล้วใช่ไหม อ๋อตาแน็กตาแน็ก กินบิวไหม อ่า ไปแล้วไปแล้วไปเอาก๋วยเตี๋ยวแล้ว เกลือกก็ไม่ใช่นะมอเตอร์ อย่างเกลือกไม่ พยาใช่ตีนั่นแหละ ก๋วยเตี๋ยวต้องกินตะเกียบมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนาวางให้น้องมองมาเข้าฝั่งนี้ก็ได้มา มา โอเค เส้นอะไร
เป็นเรื่อง
เส้นเหลืองอืมเส้นเหลือง นี่ผมบอกเส้นหมี่
ปีกูไปตกแต่งแล้วมันล้นลงกลางว่างเนี่ยแตกลงนั่น ต้องผีกว้างใจตัวมดอ่ะอยู่ตรงที่
จกนี้บอย ก๋วยเตี๋ยวแต่ละร้านเราจะมีสูตรการกินของเรานะครับ อย่างร้านนี้เนี่ยป้าชีพเอ่อพบค่ำเนี่ย ผมจะสั่งแบบแห้งแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึง ได้หอมๆนะครับ แล้วก็น้ำซุปเนี่ยจะใส่เอ่ออะไรนะ อะไรเลยดำๆเข้มๆมัน ในน้ำซุปมัน
ไอ้เลย
อะไรเข้มๆมัน
ตั้งใจ
อ่าตั้งฉ่ายทุกคน <coughs> ซุปโบราณมาก ใส่ตั้งฉ่าย นี่ครับ
เจ้าหนังอยู่ตาย
อืม อืม อร่อยไหม เขินเขิน กินเลยกินเลยกินเลย
อยู่กาประจำกันเลยนั้น
แต่เดี๋ยวถ้าว่าไม่เอ็มตั้งเลยนะ
เฮ้ย
กินไอเอ็มเลยนะ
เฮ้ย
อืม
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งเม็ดเหลียวของมัน
อ่าทุกคนนะก็ยังไงก็เหมือนเดิมครับสำหรับพี่ชีพพบค่ำนะครับเมื่อวานผมผ่านมาเนี่ยหกโมงครึ่งแกยังขายอยู่ สนใจก็มาได้ข้างโรงเรียนวัดบ้านแหลมขวดนะครับหมู่สาม <coughs> ในตำบลกระหมากนักท่องเที่ยวเข้ามาครับไม่มีผิดหวังจันทร์ถึงศุกร์กินได้แน่นอนแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์พี่ชีพพบค่ำเนี่ยจะไปขายอยู่ตรง เอ่อ ใกล้ๆกับสะพานทางไปเขาชันนะครับตรงนั้นแกจะมีร้านที่สองอยู่
ในเราแกค่ายหนีมาเหรอวันนี้
ไม่จันทร์ถึงศุกร์แกขายนี่ก็ขายเด็กนักเรียนด้วยนะครับใครอยากกินก็ ฝากเบอร์เลยฝากเบอร์เลยอ่ะ แม่ค้าเบอร์อะไร
เบอร์จำไม่ได้เนี่ย
แม่ค้าเบอร์ไม่ได้ยังไงก็โทรมาครับเบอร์ไม่ได้นะครับจำไม่ได้ แล้วเจอกันใหม่ครับ